วันนี้เราได้รับคำถามมาจากทางบ้านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว
โอ้โหทางบ้าน ครับ
นะครับก็แน่นอนครับทางบ้านก็ต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องทั่วไปเนาะคำถามก็คือนะครับ
ครับ จ้ะ
คือลูกค้าอยากจะทราบว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับพี่วุฒิหรือว่าสัญญาณจาก WiFi เนี่ยนะครับ
อืม
มันเวลาที่เขาจะเช็คนะครับจากเราเตอร์นะครับที่เขามีเนี่ยนะครับจากผู้ให้บริการนะครับ
อืม
เขาควรที่จะเช็คจากสาย Lan ดีไหมนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงกับการใช้
อ๋อ
WiFi ในการเช็คครับพี่
เออ ผมว่าเวลาเราเช็ค speed test ใช่ไหมผมว่าทุกคนก็จะคุ้นกับเว็บไซต์
ครับผม
speed test แล้วก็เราก็จะเอาตัวเลขที่ได้เนี่ยไปคุยกับโอเปอเรเตอร์คุยกับcall center ว่า speed ตกใช่ไหมหรือได้ตัวเลขไม่เต็มหรือวันนี้ช้าจังใช่ไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งผมว่า เรื่องแรกๆที่เราจะ โอเปอเรเตอร์ก็จะถามเราอ่ะก็คือ
ครับ
คุณ test speed บน WiFi หรือสาย Lan
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ เออประจำเลยแล้วในที่สุด ก็เพื่อให้สิ้นข้อสงสัย เราก็เลยต้องเสียบสาย Lan แล้วก็ test ใช่ไหมฮะ
อืม
เออ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยเป็นคำถามว่าแล้ว test speed บน WiFi เนี่ยมันไม่ได้เหรอทำไมต้องไป test บนสาย Lan ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
เออ คือ ด้วยความที่Wi-Fi มันเราไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ไงแล้ว WiFi เนี่ยมันก็มีความจริงว่าถ้าอยู่ใกล้
ครับ
speed มันก็มีโอกาสที่จะสูงต้องบอกว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะสูงกว่าการที่เราเดินห่างออกไปไปอยู่หลังกำแพงไปอยู่อีกห้องหนึ่งหรือไปอยู่อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่ะ แน่นอนครับพี่
เพราะฉะนั้น เวลาทำ speed test เนี่ย มันเปรียบเทียบได้ง่ายนะ คุณอยู่ใกล้ใกล้เราเตอร์ใกล้ access point คุณทำ speed test ดู และในสภาพแวดล้อมเดียวกันนั้นนะฮะคุณแค่ถอยห่างออกมา
ครับ
เช่น ไปอยู่ชั้นสองหรือไปอยู่อีกห้องนึง หรือถือโน้ตบุ๊กไปกลางซอยไปหน้าบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปตรงทางเดินหน้าห้องก็ได้ถ้าเป็นคอนโดอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า speed ตกลง
อืม
ดังนั้นผมว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นสิ่งแวดล้อมของ WiFi เองที่ยิ่งไกล speed ก็ยิ่งตก
ถูกต้องครับอืม
เออเขาก็เลย
เดี๋ยว ครับผมคือ
เขาก็เลยให้ test บนสาย Lan มันจะได้นิ่งๆไง
ครับผม อ่า
อืม
คือต้องแจ้งว่าเดี๋ยวนี้โอเปอเรเตอร์เขาเอาใจนะพี่วุฒิ
เออ
คือเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับ
ทำไง อ่ะ
บ้านผมมีการเปลี่ยน
เออ
คือมีการร้องเรียนไปแหละครับว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะครับหมายถึงสัญญาณ WiFi เขาก็ถามว่าส่วนใหญ่อยู่ชั้นไหนกันบ้านผมจะอยู่กันชั้นสองเขาก็มีการลากสายแล้วก็เอาอุปกรณ์ขึ้นไปไว้ชั้นสองให้ด้วย
อืม
ลักษณะนี้
โอ้
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาถามอย่างนี้นะครับ
อืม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 ก็คือเอา
อันนี้แจ้งเป็นข้อมูลเพิ่มเติม
access point ไปอยู่ใกล้เรามากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโอ้ยบริการประทับใจใช่ไหมก็ ก็นั่นนะฮะก็คือ WiFi อ่ะเพราะฉะนั้น WiFi มันมีส่วนมีผลกับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะฮะยิ่งใกล้สิ่งกีดขวางน้อยWiFi มันจะปรับ speed ของมันเองอะนะระหว่างคู่สนทนานะครับ ก็ถ้ายิ่งใกล้ สิ่งกีดขวางน้อยความเร็วก็มากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ WiFi 6 มันก็ได้ความเร็วที่สูงก็ ตามตัวเลขอ่ะมันทะลุกิกะบิต นะฮะอันนั้นก็คือ ในภาษาเทคนิคเราเรียก physical speed นะฮะแต่ว่าเวลาเราวัดจริงๆเนี่ยเราวัด throughput ก็คือข้อมูลที่ส่งได้จริง มันก็ไม่ถึงกิกะบิตเนาะ ยังไงเพราะฉะนั้นยังไงสาย Lan เนี่ยมันเป็น media ปิด หัวท้ายเรามีกันแค่เขากับเรา ใช่ไหมก็คืออุปกรณ์ปลายทางฝั่งนู้นเป็นสวิตช์หรือเราเตอร์ฝั่งนี้เป็นโน้ตบุ๊กไอสิ่งแวดล้อมมันเข้าไปรบกวนไม่ได้หรือได้ก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่มัน คือแล้วจริงๆสาย Lan มันไม่มีการปรับ speed เราเสียบที่100เมกะบิตมันก็คือ100เมกะบิตเราเสียบที่1กิกะบิต 1,000 เมกะบิตมันก็คือ 1,000 เมกะบิต มันไม่มีว่าสาย Lan สั้น 1,000 สาย Lan ยาว800ไม่มี มัน1,000มันก็1,000ตลอดนะฮะ เดี๋ยวคุยแล้วเดี๋ยวมันจะลากไปเทคโนโลยี baseband broadband เดี๋ยวไปกันใหญ่นะฮะ
ครับ
แต่เอาเป็นว่าสาย Lan น่ะ speed มัน fix WiFi speed มัน vary เพราะฉะนั้นเวลา test speed แล้วเราอยากได้ตัวเลข pure ๆของอินเทอร์เน็ตมันก็ต้องเป็นการ test ด้วยสาย Lan
สาย Lan ดีกว่านะพี่เนาะ
มันจะได้ตัวเลขที่น่าเชื่อถือ แล้วเวลา service มันก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเคอินเทอร์เน็ตนี้นะ speed นี้นะมันเป็น speed จากอินเทอร์เน็ตไม่ได้ถูกลดทอนด้วย WiFi เนี่ยฮะคือที่มาว่าทำไมเขาถึงให้ทำ speed test บนสาย Lan